โรคอะไรบ้างนะครับที่ก่อนทานข้าว
เออจิตโรค
7 โรค 1เบาหวานความดัน
ความดัน ความ ครับโรคไตเรื้อรัง
ไตเรื้อรัง
ก็เกา
โรคเกาต์
ไขมันความดัน
พูดง่ายๆสรุป วันนี้ผมพามาเยี่ยมผู้ป่วยที่ได้ทานข้าวออลเลิฟไปเมื่อวันที่ 26 เดือนพฤษภาคมนะครับ 2564 หลังที่ท่านได้กินข้าวออลเลิฟไปแค่ 1 กิโลยังไม่หมดตอนนี้นะบอกเลยว่ายังไม่หมดชื่ออะไรนะครับรายงานตัวนิดหนึ่งครับ
นายเจริญอรุณรัตน์
นายเจริญ
อรุณรัตน์
อรุณรัตน์อยู่ในเขต
หมู่ที่ 4 ตำบลควนขนุน
ตำบลควนขนุน
อำเภอเกาะสนจังหวัดพัทลุง
จังหวัดพัทลุงนะครับ
ครับ
คุณลุงเนี่ยเป็นโรคอะไรบ้างนะครับที่ก่อนทานข้าว
เออจิตโรค <laughs> จิตเบาหวาน
หลายโรค 7 โรค
ความดัน
1เบาหวานความดัน
ความ ครับ แล้วก็
และ
โรคไตเรื้อรัง
ไตเรื้อรัง
ก็เกา
โรคเกาต์
ไขมันความดัน
พูดง่ายๆสรุปง่ายๆว่ามาทั้งคณะตอนนี้
มาทั้งคณะเจ็ดโรคเจ็ดโรคเลย
มาทั้งคณะ 7 โรคมาทั้งคณะทีเนี้ยวันนั้นอ่ะ คนที่มาแนะนำในเรื่องของข้าวสารออลเลิฟวันนั้นนะครับก็คือพี่วิเล็กเกิดพลนะครับก็คือท่านนี้นี่เองนะก็คือมาแนะนำได้ข่าวว่า ลุงเลินเนี่ย ป่วยอยู่หลายโรคก็เลยเดินทางมาพบนะครับโดยการที่มาแบ่งบุญก็คือในเรื่องของข้าวสารออลเลิฟตรงนี้ครับหลังจากที่ท่านทานไปเนี่ยตอนนี้ไปตรวจแล้วเมื่อวันที่อะไรครับไปตรวจ
ไปสวดเมื่อวันที่ 28
28 ที่ผ่านมา
พฤษภาคม
ก็คือทานข้าว 26 พอ 28 ไปตรวจ
ครับ ครับ
แล้วหมอว่าไงบ้างครับหลังจากที่ตรวจ
หมอว่าตอนนี้ไปทานอะไรมา
ไปทานอะไรมา
ไปทานอะไรมา
ครับครับ
ผมต้มแต่ ผัก
ผัก
แล้วก็ มีเต้าหู้ไก่แล้วก็ ปนข้าวสาร
ครับ
2 ช้อน
ครับแต่ก็ไม่บอกว่าข้าวสารออลเลิฟ
ไม่บอกไม่ได้บอก
กลัวหมอจะว่า
รวมหมด
<laughs> แล้วข้าวเนี่ยทานด้วยใช่ไหมก็คือทานข้าวด้วยปกติ
ทานข้าวด้วย
เช้าเที่ยงเย็นปกตินะครับ
ครับครับครับปกติ
ก็คือเป็นที่สรุปเลยว่าหลังจากที่ทานไปยังไม่ถึง1 กิโลเลยนะ
ไม่ถึงยังไม่ถึง
ก็ตอนนี้หมอก็ยังสงสัยว่าไปทานอะไรมาถึงได้มีค่าไตดีขึ้นน้ำตาลลดลง
ครับ น้ำตาลลดลง
น้ำตาลปกติเท่าไหร่นะครับก่อนที่ไปตรวจ
157
157 แล้วก็ไปตรวจปุ๊บวันนั้นอีก2 วัน
130
130 โอ้โหลดลงนะครับลดลง
ครับ
แล้ววันนี้อาการที่เป็นอยู่ก่อนที่จะกินข้าวเนี่ยมีเวียนศีรษะอะไรบ้างไหม
ก็ รู้สึกว่า ขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์ที่
ดีขึ้นดีขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์
ดีขึ้น หลายเปอร์เซ็นต์ครับ
เบาตัว
เบาตัวครับแล้วเดินเหิน
นะครับ ดีขึ้น
ต่างๆก็ดีขึ้นไม่รู้สึกเหนื่อย
โอ้สุดยอดมากมากนะครับสุดยอดมากๆเลย
ครับ ครับครับครับ
นะครับก็เป็นวิทยาทานนะครับสำหรับ คุณลุงให้ข้อมูลตรงนี้ก็คือหลายๆท่านที่กำลังชมอยู่เนี่ยก็ให้มั่นใจว่าข้าวออเลิฟเนี่ยเป็นข้าวนวัตกรรมที่มีค่าน้ำตาลที่ต่ำซึ่งจะไปช่วยในเรื่องของ กระบวนการแป้งที่จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเนี่ยให้ช้าลง นะพอเปลี่ยนจากแป้งเป็นน้ำตาลที่ช้าลงในกระบวนการร่างกายเราเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราสามารถเผาผลาญในส่วนของน้ำตาลที่ตกค้างและก็น้ำตาลที่ก่อขึ้นใหม่เนี่ยได้หมดนะทำให้ค่าน้ำตาลเนี่ยมันลดลงนอกเหนือจากนั้นก็คือคนที่เป็นไขมันเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของ การที่ทำลายไขมันตัวเลวในร่างกายเราเนี่ยออกนะครับบางคนที่ทานไปเนี่ยเหมือนพี่เล็กบอกว่าตอนนี้ท้องเนี่ยแห้งลงเยอะเลย
อืมใช่เยอะ
ท้องแห้งเยอะเลยรู้สึกว่าหน้าท้องเนี่ยลดลง นะครับก็คือไปทำลายไขมันตัวเลวนะครับแล้วก็เพิ่มไขมันตัวดีเข้าไปก็คือประสิทธิภาพของน้ำมันรำข้าวที่อยู่ในเมล็ดข้าวโดย5กระบวนการการขั้นตอนของการผลิตข้าวออเลิฟเนี่ยก็คือมีตั้งแต่แช่นะครับต้มนึ่งอบสีนะกระบวนการนี้ทำให้สารอาหารต่างๆเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเม็ดข้าวสารแล้วก็ไม่ได้ผสม สารเคมีหรือสารเจือปนใดๆทั้งสิ้นเลยกลายเป็นว่าข้าวสารเนี่ยใครกินก็สามารถช่วยให้สุขภาพเขาเนี่ยดีขึ้นอย่างเช่นคุณลุงเลินเนี่ยที่ให้เป็นวิทยาทานกับทุกท่านที่ได้ชมอยู่เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลสำหรับวันนี้มากนะครับขอบคุณมากครับครับ